มาจ้า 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 มาเรียนกันเถอะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเองทุกคน อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างเลยแล้วกันนะ ในการแก้สมการเนี่ยเราแก้เพื่อหาคำตอบนั่นเองเนาะทุกคน ถ้ามันมีตัวแปรอยู่ก็แสดงว่าเราต้องหาค่าของตัวแปรนั้นให้ได้นั่นเอง ตัวอย่างที่ 1 ทุกคน 9 คูณ w เท่ากับ 72 ในข้อนี้เราต้องการที่จะกำจัดอะไรเอ่ย จะกำจัดเลข 9 ซึ่ง 9 ทำอะไรอยู่ 9 คูณอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดโดยการหารด้วย 9 ทั้งสองข้าง อันนี้คืออะไร ใช้สมบัติอะไรลูก ใช้สมบัติเท่ากันการคูณนั่นเอง 9 ก็จะตัดกับ 9 9 1 9 9 1 9 9 1 9 9 อะไร 9 8 72 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเหลือ w เท่ากับ 8 นั่นเอง จบเรียบร้อยแล้วง่ายๆทุกคนเนาะ หาได้ต้องรู้จักด้วยว่าใช้สมบัติอะไรในการหา อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ลบ 2.5 เท่ากับ 0.5 คูณกับตัว z ข้อนี้สิ่งที่ต้องการจะหาค่าคือหาค่าตัวนี้ หาค่าตัว z เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่กับ z ให้ได้ใช่ไหม 0.5 มันทำอะไรอยู่กับ z มันคูณ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องหารด้วย 0.5 ทั้งสองข้าง สมบัติเดิมเลยเท่ากันเกี่ยวกับการคูณใช่ไหมอ่ะ ฝั่งนี้ตัดกัน 0.5 ตัด 0.5 ได้เลย เหลือ 1 ใช่ไหม 1z อ่ะ ทีนี้มาดูต่อทุกคน ความรู้เดิมในเรื่องของเศษส่วน ในเรื่องของทศนิยมใช่ไหม การหารทศนิยมทุกคน จะหารกันได้ก็ต่อเมื่อ ส่วนต้องเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเราจะ ทำการคูณอะไร คูณ 10 ทั้งเศษและส่วน เพื่อให้ส่วนเป็นจำนวนเต็ม ก็จะได้อะไร คูณ 1 ตำแหน่งก็ได้เป็นลบ25 ส่วน 5 เท่ากับ z ลบหารบวกได้ค่าลบ5อะไรได้25 55อ่ะทีนี้ปกติทุกคนเวลาที่เขาจะเขียนตัวแปรเขาจะเขียนอยู่ทาง ซ้ายมือใช่ไหม เราสามารถ สลับฝั่งได้ โดยใช้สมบัติอะไรตรงนี้ สองบรรทัดนี้ที่มันเปลี่ยนได้เพราะมันใช้สมบัติอะไรเอ่ย สมบัติสมมาตรนั่นเอง นี่แหละคือคำตอบนะ z เท่ากับลบ5นั่นเอง อ่ะมาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่3 h ลบ วงเล็บลบ57เท่ากับ ลบ43อ่ะ ก่อนอื่นก็คือข้อนี้สิ่งที่เราต้องการหาค่าคือตัว h และเราต้องกำจัด ตัวเลขใช่ไหม แต่ก่อนที่จะกำจัดตัวเลขทุกคนดูก่อน ลบกับลบอยู่ติดกัน กลายเป็นค่าอะไร เป็นค่าบวก ฝั่งนี้เหมือนเดิม เราต้องการจะกำจัด บวก57ออกไปเราก็ต้องทำการทำไม ลบด้วย57ทั้งสองข้าง โดยใช้สมบัติ เท่ากันเกี่ยวกับการบวกใช่ไหม ตัดกันเหลือ0มีเงิน57ใช้ไป57เพราะฉะนั้นเหลือ h เท่ากับ ใช้ไป43และไปใช้อีก57แสดงว่าใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ลบ100นั่นเอง อ่ะแล้วไปที่ตัวอย่างข้อสุดท้าย ตัวอย่างข้อที่4 ลบ k ส่วน 15 เท่ากับ 1 ส่วน 75 ข้อนี้เราต้องการหาค่าของตัว k เพราะฉะนั้นเราก็ ย้ายอะไร ลบให้ไปอยู่กับ 15 มันก็จะได้ k ส่วนลบ 15 เท่ากับ 1 ส่วน 75 ทีนี้เราต้องการกำจัดตัวลบ 15 ใช่ไหม ซึ่งลบ 15 ทำอะไรอยู่ หารอยู่นะ หารอยู่ก็ต้องกำจัดโดยการ คูณด้วยลบ 15 ทั้ง 2 ข้าง ลบ 15 หารด้วยลบ 15 ก็ตัดออกได้เหลือ 1 ใช่ไหม อันนี้ ได้กี่ครั้ง ได้ 5 อ่ะ ฝั่งทางซ้ายมือก็จะเหลือแค่ตัวอะไร ตัว k 1 ส่วน 5 คูณกับลบ 1 ค่าบวกคูณค่าลบก็ได้ค่าลบ 1 คูณ 1 ได้ 1 ส่วนด้วย 5 นั่นเอง แค่นี้ทุกคนก็จะ จบแล้วนะ แต่ว่าในกิจกรรมครั้งนี้ยังไม่หมดทุกคน เรายังมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำอีก ก็คือ กิจกรรม พากระต่ายกลับบ้านนั่นเอง อ่ะ มาดูซิสิ่งที่โจทย์เขาให้มาคืออะไร เขาบอกว่าจงแก้สมการเพื่อหาเส้นทางที่ถูกต้อง ให้กระต่ายเดินลงไป กินแครอทที่บ้าน อ่ะ เราก็มาเริ่มเลยทุกคน เริ่มจากตรงแรกใช่ไหม ทางเดินแรกที่จะเดินไป มาเจออะไรก่อน มาเจอโจทย์ใช่ไหม ทุกคนให้ทุกคนแสดงวิธีทำนะ บริเวณพื้นที่ว่างๆตรงไหนก็ได้ เอาโจทย์มาอ่ะสมมุติว่าข้อที่1ตรงนี้5 ส่วน 7a เท่ากับ ลบ 25 ทุกคนข้อนี้เราจะกำจัดอะไร เราต้องการหาค่าตัว a ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะกำจัด5 ส่วน 7 วิธีการกำจัดคือ เราจะกำจัดโดยการ คูณ เพราะมันเป็นเศษส่วนใช่ไหม คูณไปเลย คูณด้วยอะไร คูณด้วย7 ส่วน 5 คูณด้วย7ส่วน5ทำไมถึงคูณด้วย7ส่วน5เพราะเราต้องการให้มันตัดกันให้เป็น1ใช่ไหมครูบอกแล้วว่าถ้าการจะกำจัดบวกกับลบ ต้องกำจัดให้กลายเป็น0แต่จะกำจัดคูณกับหาร ต้องกำจัดให้กลายเป็น1เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหม5ตัดกับ5ใช่ไหม7ตัดกับ7ก็เป็น1เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือแค่ตัวอะไร ตัว a ตัวเดียว แต่ตรงนี้อ่ะมาดู5 5 1 5 5 5 25ลบคูณบวกได้ค่าอะไร ค่าลบ5 7 35นี่ เราก็จะเดินไปช่องนี้ต่อใช่ไหมอ่ะ เราก็จะเจอโจทย์อีก ทุกคน โจทย์ว่าอะไร โจทย์เขาบอกว่า a ลบ66เท่ากับลบ93ต้องการหาค่าตัว a ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกำจัดลบ66โดยการทำไม บวกด้วย66ทั้งสองข้าง นี่ไง มีเงิน66ใช้ไป66กลายเป็น0เพราะฉะนั้นเหลือ a เท่ากับ มีเงิน66ใช้ไป93เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ทุกคน ติดลบด้วยใช่ไหม เพราะว่ามีเงินน้อยกว่าใช้เงิน ใช้เงินไป93บาท ลบ27นั่นเอง อ่ะ เราก็จะเดินไปที่อะไร ไปที่ลบ27ไล่ไปเรื่อยๆทุกคน เหลืออีกแค่ไม่กี่คำตอบ อันนี้คือให้หาเอง แต่อย่าลืมนะ แสดงวิธีทำมาด้วยนะ แสดงวิธีทำให้ถูกต้องมาในหน้านี้ให้หมดเลย โอเค ทุกคนก็ให้ทุกคนได้ฝึกทำแล้วก็ทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะ ทุกคนสู้ๆนะ